ให้ทาน เบิกบานเสมอ พบเจอแต่ความสุขสันต์ ทั้งเป็นที่รักพิงพักทั่วกัน อิ่มเอมทุกวันบุญนั้นมากมี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันพฤหัสบดีที่ 30 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น9ค่ำเดือน 12 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็มีโอกาสได้ปรารภพบกับญาติโยม2รอบเลย ทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์ก็คงจะประมาณนี้ ตี 5หรือ 5:01 น.รอบแรก หลังจากทำวัดเช้าเสร็จนะก็พบกันในช่วงรับอรุณ วันใหม่นะครับมาต่อด้วยภาคกลางวันในส่วนนี้ เพราะว่าเวลาภาคค่ำนั้นก็จะเป็นเวลาแห่งการถ่ายทอดสดนะ เพราะฉะนั้นร่วมการเฉพาะกิจในงานบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแด่พระองค์ท่าน ฉะนั้น ในส่วนของ การจัดสรรตารางเวลาออกอากาศนั้นก็ ปรับให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันในช่วงทั้งสองใน ทั้งสองช่วงเวลานี้ ฉะนั้นในส่วนของวันนี้เองก็หลายภารกิจคุณโยมตั้งแต่เช้าเลย รับบาตรเสร็จก็เตรียมในเรื่องของพื้นที่นะเพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะรุมในส่วนการจัดเตรียม งาน พิธีวางศิลาฤกษ์ในการดำเนินงานสร้างวัดป่าแก้วมณีนะซึ่งก็จัดแบบ เรียบง่าย นะเพราะว่ายังไม่ได้ นะ เป็นรูปเป็นร่างมากนักเริ่มต้นจากการ นำเอาเครื่องจักร เข้ามานะขุดสระแล้วก็ถมดินก่อนในส่วนนี้ ดังนั้นในเรื่องของกิจกรรมก็จะเริ่มในวันที่1พฤศจิกายน วางศิลาฤกษ์ซะก่อนโดยในคณะท่านเจ้าภาพก็มีความตั้งใจ ในการเริ่มต้น ปูทางให้เรานะ จะได้มีโอกาสในการก้าวหน้านะ จากเดิมนะซึ่งก็เป็นที่ดินเปล่า เป็นที่นาเดิมนะให้กลับกลายเป็นวัดวาอารามสืบไป นี่ก็เป็นความตั้งใจที่ดีนั้นเราก็เปิดโอกาสให้นะมาร่วมกันสามัคคี ในส่วนของการจะสร้างวัดป่าแก้วมณีแห่งนี้ให้มีความงดงามสืบไป ฉะนั้นในเรื่องของการขุดสระก็ สั่งรถใหญ่นะเครื่องจักร แล้วก็มีรถทอยมานะแล้วก็ให้ทอยกัน ก็น่าจะถมเบื้องต้นก่อนสัก500เที่ยวโดยประมาณนะ เราก็เลยเปิดโอกาสให้ญาติโยมร่วมบุญกันเที่ยวละ100นะก็100 บาทเป็นทุนนะทุนละ100 บาท100 บาท ก็ใกล้ๆนะขุดเสร็จดำขุดเสร็จดำ ก็วิ่งมาวิ่งไปหลายคันอยู่เหมือนกันที่เราจะต้องใช้ในพื้นที่ ฉะนั้นงบประมาณก็ 50,000 นะโดยประมาณนี้ ก็เที่ยวละ100นะ10 เที่ยวพันร้อยเที่ยวหมื่น500เที่ยวก็ 50,000 โดยประมาณนะแล้วก็แบ่งกันญาติโยมก็ร่วมกันตามอัธยาศัย ตามกำลังที่เรามีก็ถมดินเข้าวัดนะคุณโยมนะถมดินกัน คันละ100เที่ยวละ100ละร้อยละร้อยบาทก็ช่วยกันไป นั้นก็มีโยมนะครอบครัวทรัพย์ทรงก็ นะมีโอกาสในการได้รับเป็นเจ้าภาพไว้10 เที่ยวนะจองไว้ โยมรัตยาศรีขมิ้นก็นะร่วมบุญไปอีก2เที่ยว นะแล้วก็ยังมีนะในส่วนของแม่นิพาปริยงกูลวันนี้เป็นเจ้าภาพในส่วนของการจัดนะในส่วนของภาคพิธี นะของการบำเพ็ญพระกุศลด้วยนะท่านก็ถวาย นะรูปของพระองค์ท่าน นะใส่กรอบเรียบร้อยแล้วก็มีในส่วนของการตั้ง นะชุดบูชาทั้งหลายนั้นก็จะเตรียมไว้แล้วก็ขึ้นป้ายคัทเอาท์ไวนิล ในการประกอบพิธีด้วยนะตลอดทุกวันนับแต่นี้เป็นต้นไป นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านตั้งใจน้อมถวายในความ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันนี้ก็ต้องโมทนา นอกจากนั้นในส่วนของวันนี้เองก็โมทนาบุญโยมไขแสงช้างแก้วเป็นประธานอุปถัมภ์ ในส่วนของการน้อมนำนะบูชาธรรมนะหนึ่งของบุญ 5,000 บาทก็ เกื้อกูลให้นะฉันในแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็รวบรวมกัน ทั้งในส่วนของฝั่งเราแล้วก็มีหลวงพ่อพระอาจารย์พระมงคลคติธิโรซึ่งรับเสาร์อาทิตย์ ไปออกอากาศในส่วนของภาคเช้าก็มาพบเจอญาติโยมท่านก็ ผสมผสานกันนะท่านบ้างเราบ้าง มากน้อยก็ช่วยกันไปให้รายการอยู่ได้ นะไปจนถึงภายภาคหน้าเพราะว่าหลายรายการที่ท่านไม่มีงบประมาณแล้วนะญาติโยมไม่ได้อนุโมทนา ก็ทำให้ต้องนะร่ำราหรืออาจจะลับลานะหรือห่างหายไป นั่นก็เพราะว่าไม่ได้จ่ายเขาเลยใครเขาจะอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องดูแลกันในเรื่องของการบูชาธรรมเพื่อนำไปจ่ายค่าสถานีทุกเดือน ในแต่ละเดือนก็โมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านเลยที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งญาติโยมที่อุปถัมภ์กันมาเป็น10 ปีนะ หลักๆทุกคนทุกท่านก็เกื้อกูลกันในส่วนนี้ถ้าไม่ได้ญาติโยมช่วยเป็นเสาหลัก ทั้งเสาเอกเสาโทเสาตีนะทั้งเสาจัตวาที่ว่านี้แล้วก็ ญาติโยมที่มาร่วมกันสามัคคีนี่ก็แหมมันก็ยากเหมือนกันนะคุณโยมแต่ละเดือนแต่ละเดือน ฉันก็อนุโมทนา นะให้อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขกัน นะก็ให้ทุกท่านนะมีความสดใสในกุศลของการเกื้อกูลกันในการให้ ขึ้นชื่อว่าให้คุณโยมให้ไว้เถอะนะประโยชน์จะเกิดขึ้นกับเรา ร่ำไปเพราะว่าสุดท้ายที่ให้มันไม่สูญเปล่าหรอก ก็สะท้อนย้อนกลับคืนนะให้เราได้มีความสุข มีความรุ่งเรืองมีความร่มเย็น นั่นไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน คือแม่เลื่อนนิประเสริฐนะทุกเดือนนะ โยมนิทัศน์ธีรวิทย์ทุกเดือนนะร่วมด้วยช่วยกันโยมพี่แหม่มทูลกระวันโตแย้ม โยมอัชลายิ่งสาพรอนันต์นี่ร่วมกันเนี่ยก็อุปถัมภ์กันมาทุกเดือน นะไม่แช่เชือนเลยในเรื่องเหล่านี้ท่านก็คอยเกื้อกูลกัน โยมละอองดาวเผาดิษนะเมื่อวานก็อุปทนาบุญกัน ตามกำลังนะมากน้อยก็ว่ากันไป ท่านบางท่านก็1,000 บาทบางท่านก็ 2,000 บาทบางท่านก็ 5,000 บาทก็สะสมกันไป บางท่านก็สามัคคีนะตามกำลังที่เรามีก็ ไม่ทอดทุระเห็นประโยชน์ก็ดูแลให้ทุกสิ้นเดือนเราก็จะรวบรวม แล้วก็ชำระให้เข้าไปนะเพราะว่าไม่ค้างคุณโยมในเรื่องนี้ไม่เคยค้างนะ พยายามเคลียร์ให้จบในแต่ละเดือนแต่ละเดือน ก็มีวินัยมาเป็น10 ปีแล้วนะ ก็พยายามประคับประคองในส่วนนี้เอาไว้คือยังไงก็ต้องกัดฟันนะคุณโยมเราตั้งใจแล้วเนาะเรื่องสถานีเนี่ยเป็นเรื่องหลัก ในการที่เราได้พบกันเราก็ดูแลไว้ ให้ญาติโยมได้มีโอกาสในการได้ รับทราบข่าวสารในการดำเนินงานต่างๆนะรวมถึงธรรมะที่นำมาฝากในแต่ละวันไป ให้เป็นประโยชน์สืบไปนะเท่าที่ลมหายใจเรามีนะ วันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าให้ทาน เบิกบานเสมอ พบเจอแต่ความสุขสันต์ ทั้งเป็นที่รักพิงพักทั่วกัน อิ่มเอมทุกวันบุญนั้นมากมี ไปรับบาตรญาติโยมยามเช้าเห็นญาติโยมมีความตั้งใจ ทำกับข้าวกับปลาอะไรก็ทำใส่บาตรเต็มที่ ก็พิจารณาในเรื่องของการรับฉันประทานทั้งพระทั้งโยมทั้งแม่ชี ทั้งลูกศิษย์ลูกหาอีกมากมีโอ้ได้ประโยชน์มากเชียวคุณโยม คือได้อาศัยอาหารบิณฑบาตจึงอยู่ได้ ถ้าโยมไม่ขวนขวายในการให้ยามเช้าไม่รู้จะไปหาที่ไหนคุณโยมไอ้วันแรกๆยังพอ ไปได้นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดยาวไปก็คงยากนะ เรื่องการบริหารจัดสรรเพราะว่าการกินการอยู่นั้นเป็นเรื่องสำคัญคุณโยม คือเป็นเรื่องของพื้นฐานปัจจัย ที่อยู่อาศัยเนี่ยเราพอจะอาศัย นะอยู่ตามอัตภาพได้ที่ดินเราก็อาศัยเขา ในแปลงที่เราอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ให้เราอาศัยอยู่นะมายาวไกลถึงทุกวันนี้ นะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาก็ไปถวายเป็นที่ธรณีสงฆ์มีชื่อของวัดสัมพราน นะอยู่นู่นนครปฐมนะโยม32 ไร่นะแปลงนี้เรามาเป็น นะสำนักปฏิบัติธรรมแก้วมณีเดิมทีนะแล้วก็เราก็ซื้อเพิ่มกัน แปลง9 ไร่เพื่อที่จะใช้แปลงนี้ในการจดวัด นะจดทะเบียนให้เป็นวัดวารามสืบไป นั้นเรื่องของนะที่อยู่อาศัยก็ ทำไปตามอัตภาพ แล้วก็ในเรื่องของเสื้อผ้าผ่อนทั้งหลายมันง่ายนะชุดขาวชุดน้ำตาลเนี่ย เราก็ได้รับจากญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยท่านก็ดูแลให้นะถึงแม้จะเป็นชุดปฏิบัติธรรมแต่เขามีความตั้งใจเนี่ยก็ สวมใส่เนี่ยดูแลกันเรียบร้อยจัดสรรให้ สำหรับผู้มาปฏิบัติอยู่ที่นี่เนี่ยก็ พยายามมีอะไรก็แบ่งสรรปันส่วนไปคือให้ไว้นะฉะนั้นผู้ให้จึงเป็นที่รัก แล้วก็มีความเบิกบานในหัวใจ เพราะท่านเห็นนี่อันนั้นก็ได้ใช้นี่ก็ได้ใช้ท่านก็ชื่นใจใช้ทุกอย่างตามที่เรานั้น เสกสรร นั้นนอกเหนือจากเรื่องของเสื้อผ้าผ่อนที่อยู่อาศัยนะอาหารการกินที่โยมได้ช่วยกันแบ่งปัน การอยู่ร่วมกันนะมีธรรมะกำกับจิตกำกับใจ และในทานเบิกบานเสมอเนี่ยเมื่อญาติโยมได้พบได้เจอเนี่ย มันมีความสุขในหัวจิตหัวใจได้ ไม่งั้นเราไม่มีทางพัฒนามาได้เลยนะคุณโยมการจะสร้างวัดสร้างวาไม่ใช่บาทสองบาทนะ ถ้าเป็นเรื่องตัวเลขเนี่ยโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ อย่างวันนี้เราจะจัดเตรียมในสถานที่เนี่ยนะก็ เตรียมพร้อมลูกศิษย์ก็มาช่วยกันวันนี้เครื่องตัดหญ้าทั้งหมด7เครื่องคุณโยม ของเราเอง4ของเขามาอีก3มาจากนครปฐมนะทีมงานมาช่วยกันไม่งั้นมันไม่ทันวันเดียว32ไร่นะยอมนึกภาพแล้ววันเดียวเอาให้จบเนี่ยโอ้มันจะต้อง ลุยกันขนาดไหนใช่ไหม มันก็ตัดตรงนั้นรกตรงนี้ตัดตรงนี้รกตรงนู้นมันก็เป็นอย่างนั้นนะขึ้นชื่อว่าหญ้านะ งั้นเราก็ปรับในส่วนของ นะพื้นที่เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยที่โยมมา วันที่1พฤศจิกายนนี้ก็เห็นความสะอาดสะอ้านทั้งหมดในพื้นที่ที่เราทำได้ นั่นก็เพราะน้ำจิตน้ำใจเขาก็หยิบยื่นมาให้ แล้วก็มาวางระบบน้ำอีกเพราะว่าเราใช้ปั๊มหนึ่งตัวเดียวแล้วเขาก็สามารถที่จะเดินระบบท่อ นะร้อยออกมาให้เราได้ยาวไกลอันนี้เป็นความสามารถของทีมช่างที่เขาทำให้ เนี่ยต้องใช้ผู้รู้นะ ผู้รู้ที่เขามีความเฉพาะฐานคือเฉพาะทางคือเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เขาวางงานไว้ปลูกต้นไม้จัดสวนตัดแนว ให้เราก็เนรมิตให้เราได้ภายใน1วันแล้วก็พรุ่งนี้วันหนึ่งก็2วัน เดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่านี่คือน้ำใจไมตรีที่เขาหยิบยื่นให้คืองานเขาก็มากนะ แต่เขารู้ว่าเรามีงานวันที่1เขาก็เลยแบ่งเวลามาเกื้อกูลอันนี้ก็ต้องโมทนาบุญนู่นนครปฐม ทีมงานจัดสวนในนามของคุณแม่สาครนะ คุณแม่คำเบงนี่ก็เป็นเพื่อนกับนะลูกหลานเขาก็ รู้กันนะในเรื่องของงานทั้งหลาย จึงได้กำหนดนะดูแลกันไป เรามีเบิกต้นไทรนะไทรหลังบ้านเขาเนี่ย เอามาประดับงานพิธีด้วย50ต้นนะคือเสริมต้นไทรคอมแพคไทรเกาหลีหรือไทรคอมแพคเขาเรียกไทรเกาหลีมั้ง นะเอามาประดับไว้อันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเขามาส่งกัน งั้นอะไรที่เพิ่มสีเขียวนะปลูกต้นไม้นะทำให้เกิดความร่มรื่นสบายตาสบายใจ ก็ทำในส่วนนี้ งั้นความที่ว่าเป็นผู้ให้เนี่ยความสุขสันต์จึงเกิดขึ้นเป็นทวี เป็นที่รักเป็นที่พึงพักนะสำหรับบุคคลทั้งหลาย โดยทั่วกัน งั้นพอกิ้งกลางกันก็มาช่วยกัน ดูแลกันในส่วนนี้ อะไรที่พอหยิบยื่นไมตรีที่เป็นประโยชน์นะคือเขามีอยู่แล้วคุณโยม แต่เขาต้องซื้อต้องหานั่นต้องลำบากอีกนะถูกไหมล่ะ ในการต้องดิ้นรนให้เขาต้องเดือดร้อนหามาแต่ถ้าเขามีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ดูน้ำมูกน้ำมันมาเอามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราก็ดูแลเขานะ โยมนึกภาพแล้วกันน้ำใจเนี่ยมันกินกันไม่หมดนะ งั้นญาติโยมที่มีน้ำใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ กินกันไม่หมดเพราะว่าเรารู้จักในการให้กันในการแบ่งปันกันในส่วนนี้แล้วการแบ่งปันนั้นเนี่ย ก็ดูกำลังของเราด้วยว่าเราไหวไหมคือทำไปตามอัตภาพ เราก็เห็นถึงความจำเป็นเห็นถึงความตั้งใจที่มี มันมีความสุขตรงนี้เพราะว่าอายุอานามที่มันมากมีเนี่ยโยมมันใช้ไม่หมดหรอกถ้าสำหรับคนที่เขามีนะ คือตายไปก็ใช้ไม่หมดหรอกแต่เขารู้จักในการจัดสรรให้มันเป็นประโยชน์ อันนี้สำคัญ งั้นหลายคนที่ ไม่มีด้วยทรัพย์เขาก็มีด้วยแรงไม่มีด้วยแรงเขาก็มีด้วยกำลังใจ งั้นการให้มันให้กำลังใจกันก็ได้ คือไม่ขัดไม่ขวางนะ คนขัดขวางทางบุญนี่มีนะคุณโยมนะโอ้ยไปทำทำไม เห็นนั้นเขากำลังจะ เจริญรุ่งเรืองได้ดิบได้ดีก็เอาขัดขวางทางบุญก็มีนะไปทำทำไมอย่างนั้นนี่ งั้นเราให้กำลังใจกันซะนะในยามที่ทรัพย์เราไม่มีเราก็ให้กำลังใจ บางคนก็ให้แรงนะให้แรงอ้าวเดี๋ยวไปช่วยกันตรงนั้นตรงนี้ โยมแม่มาลัยท่านก็ ช่วยเท่าที่กำลังท่านมีนะนั่งถอนหญ้ากลิ้งไปกลิ้งมานะ จักรยานปั่นไปแล้วก็ลงตรงนั้นถอนตรงนั้นตรงนี้เนี่ยใช้แรง เท่าที่มีกำลังช่วยจะเอาทรัพย์ไม่รู้จะไปเอาจากไหนใช่ไหม ส่วนคนมีทรัพย์ก็ถามหาแรงเราบอกเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพระอาจารย์ของจะไปอุปกรณ์ต่างๆมีคนช่วยไหม เพราะเขามีทรัพย์เขาก็เอาทรัพย์มาเกื้อกูลเท่าที่เขามีนะแล้วก็แรงก็ของทางเราเราขอแรงเรา นะก็ไปช่วยกัน คนมีกำลังใจหนึ่งคนมีแรงหนึ่งคนมีทรัพย์หนึ่งก็มาร่วมด้วยช่วยกัน แบ่งปันกันในส่วนนี้ งั้นไม่ขัดไม่ขวางในทางบุญทางกุศลใดนะให้มีแต่ความอิ่มเอมเปรมปรี พูดจาในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เกื้อกูลกันในส่วนนี้มันก็มีกำลังใจในการลุยงานกันอยู่ งั้นญาติโยมเองก็เช่นเดียวกันหลายคนเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องมีทรัพย์เสมอไปแต่เรามีกำลังใจมีพลังบุญหนุนให้อย่างบางคนให้กำลังใจนะถึงแม้ไม่ได้สื่อสารกันทาง เรียกว่าโทรศัพท์นะเพราะบางท่านฟังรายการเนี่ย อาจจะไม่เคยโทรศัพท์มาเลยแต่ว่าอ้าวใจช่วยนะ เขาเรียกเอาใจช่วย ขอให้ท่านสำเร็จขอให้ท่านสมปรารถนาขอให้ท่านราบรื่นนะเนี่ยเป็นการอธิษฐานส่งจิตมา อนุโมทนา เท่านี้มันก็สุขในอุรานะถึงแม้ตัวไม่ได้มาแต่มันก็มีความเป็นคุณค่าในหัวใจเราว่ากุศลมันเกิดนะ เห็นเขาทำอะไร นะเราก็ อนุโมทนามันก็เป็นการได้นำพาให้จิตของเราผ่องใสได้ แต่เราหมั่นไส้นะเอาละทีนี้เราก็ว้าวุ่นแหละในหัวจิตหัวใจ ฉะนั้นในเรื่องของบุญเนี่ยคุณโยมมันต้องให้ใสๆเราให้ได้ทุกรูปแบบนะคำว่าทาน วาจาเป็นทานเห็นไหม กำลังใจเป็นทานให้แรงเป็นทานสติปัญญาความรู้เป็นทานหรือแม้กระทั่ง นะให้ทรัพย์เป็นทานก็แล้วแต่เรานะว่าเราใช้หรือให้ของเป็นทาน มีของให้ของนะ นั้นเรามีอะไรเราก็ใช้อย่างนั้น เป็นประโยชน์ทั้งนั้นในการเสกสรร แล้วก็เป็นที่รัก เป็นที่นะพึ่งพาอาศัย เป็นที่พักพิงยามที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเราให้ที่พักที่พิงโอ้น่าชื่นใจ อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังญาติโยมทั้งหลายก็ฝึกกัน คนไม่เคยก็ฝึกได้ แต่คนเคยแล้วเขาก็ชินนะ ให้โดยสิ้นสงสัย อาภาพเองเนี่ยก็เป็นบุคคลที่นะเป็นผู้ให้มาตั้งแต่เยาว์วัย ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ถูกสอนถูกฝึกถูกฝนถูกอบถูกรมให้เป็นผู้ให้มาทั้งให้อภัยด้วย นะไม่ถือสาไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่แค้นเคืองต่างๆนานาแล้วก็พยายาม นะ ทำจิตทำใจให้โสภีโสภา ในการแผ่เมตตาไว้ แล้วก็ให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ทรัพย์สินในสิ่งที่เรามีนะเป็นประโยชน์ในพระศาสนาเนี่ย ให้รถให้ราเราก็ถวายกันไว้ นะเรื่องการเกื้อกูลในสิ่งใดๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่อยู่ดีเขาจะให้กันง่ายๆนะ แต่เวลาถามไถ่ บางทีเพื่อนฝูงกันเนี่ยเราก็แปลกใจนะว่าเขาก็ให้ไม่เป็นนะคุณโยม ถ้าได้เอาคุณโยมแต่ถ้าเสียไม่มีนะไม่ให้นะ อันนี้ก็เคยเจอมาแล้วเราก็แปลกใจเขานะเราเอ้า แล้วเขาจะอยู่ยังไงในรูปแบบนี้เราก็ถามนะเพราะว่าเราไม่เคยนะ คือถ้าทางได้นะเอาเต็มที่แต่ถ้าทางเสียแล้วโอ้ไม่มีกระเด็นนะคุณโยมเรื่องพวกนี้ เวลาเขาปรารถนาสิ่งใดก็ตามดี มันก็ไม่ค่อยจะได้ดังใจนะ แล้วถูกไหมนะไอ้การที่เราได้ดังใจหรือว่าได้สิ่งใดมาเนี่ย มันก็เกิดขึ้นจากว่าเราเคยให้ไว้ก่อนหน้านี้เราจึงได้ อย่างภาพเนี่ยได้ศาลาที่เราใช้สวดมนต์ในเจริญกุศลเนี่ยทั้งเครื่องปรับอากาศที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะเราเคยติดตั้งรุ่นอาจจะก่อนหน้านี้ไว้ แต่ระบบเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันเราเคยให้ไว้ในการก่อนที่ผ่านมา เราจึงได้มาใช้ศาลาหลังนี้ ทุกอย่างทุกสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของประโยชน์เท่านั้นอย่างกุฏิที่เราอยู่เรือนไม้เราก็เคยสร้างกุฏิเรือนไม้แล้วก็ถวาย ไว้ในพระศาสนาทุกวันนี้ก็มีอยู่เรือนไม้ธรรมดาธรรมดา รถลาเราก็ให้ไว้เราก็ได้มาโยมท่านบอกว่าทำไมท่านเดี๋ยวก็มีรถตู้เดี๋ยวก็มีรถคอกเดี๋ยวก็มีรถอีแตนเดี๋ยวก็มีมอเตอร์ไซค์มีรถไฟฟ้าทำไมท่านมีแต่รถตลาทำไมคนถึงหามาให้ว่างั้น ก็เราให้ไว้หมดนะรถตู้เราก็ถวายรถมอเตอร์ไซค์เราก็ถวาย นะรถในการรับบาตรเราก็ถวายเราก็สร้างบุญของเรามายาวไกล นะมอเตอร์ไซค์นะที่เราได้ใช้กันก็เพราะว่าเราเคยถวายไว้ แต่สุดท้ายมันก็ได้มีอานิสงส์ในการเกื้อกูลกลับมา นี่คือสิ่งที่เราทำไว้ในการนั้นเราก็ได้รับในการนี้ นี่ก็เป็นประโยชน์นะเพราะเราทำไว้มันจึงได้ ความสุขความอิ่มเอมความเป็นปรีความเกษมศรีจึงเกิดขึ้นมีในการนี้ ให้เราได้สัมผัสได้ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ในเรื่องผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เราก็มีความสุขใจเวลาเห็นเขาใช้นะใช้พาพระสงฆ์ไปประชุมเห็นพาคณะญาติโยมไปร่วมกิจกรรมต่างๆมันก็ชื่นใจนะ นี่คือการให้แล้วมันได้ประโยชน์จริงจัง ฉะนั้นการให้ทานจึงเบิกบานเสมอพบเจอแต่ความสุขสันต์ทั้งเป็นที่รักพิงพักทั่วกัน อิ่มเอมทุกวันนะบุญนั้นมามีคนเรามันจะคบหาดูใจกันเนี่ย ส่วนใหญ่ถามว่าอ้าว ไม่ต้องให้กันแล้วไม่ต้องเสียสละกันแล้วไม่ต้องจาคะกันแล้ว เริ่มต้นตั้งแต่รู้จักกันก็เอาซะแล้วนะในรูปแบบของการเอาเปรียบกันนะ แล้วมันจะไปต่อกันยังไงถูกไหมล่ะ มันต้องเสียสละจาคะนะต่างคนต่างเกื้อกูลกัน ถ้าไปเน้นในเรื่องผลประโยชน์นะถ้ามีผลประโยชน์นั้นนะฉันจึงจะคบหาถ้าหมดประโยชน์แล้วฉันก็เลิกลาอย่างนี้ก็โอ้คุณโยมมันก็ไม่ นะสุขีมีความสุขานะจิตใจที่ว่ามันก็มีแต่โลภะโลภาครอบงำอยู่ร่ำไป ของจริงมันต้องแบ่งสรรปันส่วนเขาบ้างเราบ้างเกื้อกูลกันไป ฉะนั้นความอิ่มเอมของการที่เราได้อยู่ได้อาศัยได้พบได้เจอกันความเสียสละคุณโยม ในพระศาสนาเราเนี่ยเป็นเรื่องของการเสียสละมากนะคุณโยม พระศาสดาเนี่ยเสียสละในการสอนธรรมะ นำพาให้หมู่สงฆ์ก็ดีนึกว่าญาติโยมผู้เป็นพุทธบริษัททั้งหลายก็ดีเนี่ยสำเร็จมรรคผลนิพพานนะไปสู่ ความเป็นบรมสุขได้ ความเสียสละของพระองค์นั้นตลอดพระชนชีพมายาวไกลส่วนเรื่องที่พักพิงอาศัยมาจากญาติโยม นะญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นคหบดีเศรษฐีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาโดยทั่วไปก็สร้างวัดสร้างวากันถวายเสียสละ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยพระสงฆ์นั้นได้นะใช้สำหรับในการทำกิจ ปฏิบัติให้ดวงจิตของท่านหลุดพ้นไปมรรคผลนิพพานเขาก็ทำเสียสละ ชวนกันมา ฉะนั้นเรื่องของวัดวารามเนี่ยเป็นเรื่องของโยม เสียสละร่วมด้วยช่วยกันให้เป็นประโยชน์ทั้งนั้นในทางพระศาสนานะ อันนี้เราพูดถึงในเรื่องของฝั่งสัมมาทิฏฐินะฝั่งปฏิบัติบูชานะ ไม่ต้องไปคิดในเรื่องอ้าวแล้วที่ว่าโดนเสพยาจับสึกไปอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเป็นส่วนที่ท่านบวชมาแต่ท่านไม่ได้เอามรรคผลนิพพาน ท่านเอาของในพานเฉยๆคือหยูกยาที่เขาหามาอันนั้นก็เป็นเรื่องของทาง จิตใจที่ว่านะเข้ามาในพระศาสนาแต่ก็มีเรื่องของ หยูกยาเข้ามาปะปนด้วยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราก็ต้องละไว้ แต่ที่เราพูดนี่คือการที่เราเสียสละ ในการที่จะพาพระสงฆ์เนี่ยนะให้ท่านมีที่อยู่ที่อาศัยเป็นที่พักพิง ปฏิบัติกิจนะแล้วสิ่งใดที่ท่านบรรลุจะเป็นญาณเป็นมรรคเป็นผลเป็นฌานใดๆก็ เราก็จะได้รู้ธรรมโดยรอบตามที่ท่านได้บรรลุธรรมไปด้วย ก็พลอยได้อนุโมทนากันไปด้วยรับฟังกันไปด้วย ท่านก็มาแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เรา กลับคืนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกื้อกูลกันไป งั้นในสิ่งที่เป็นพระดีนะ ญาติโยมก็อิ่มเอมเป็นปรีสุขีสุขสันต์เราได้พระที่มาช่วยกันดูแลรักษาเสนาสนะทำกิจวัตรทุกวันวัดก็กวาดบาตรก็โปรดโบสถ์ก็ลงอาบัติก็ปลง ก็เห็นความเป็นสงฆ์ที่ผ่องอำไพเนี่ยท่านก็มีความสุขใจ ใจมันก็ปิติปราโมทย์นะจะให้สิ่งใดก็เกิดความสุข ในการให้เต็มที่ งั้นแม้แต่ว่าจะเสียสละทรัพย์ถึงแม้จะมากมีนะทั้งเวลาด้วยนะบางคนบางท่านเนี่ยเขาก็คุ้มค่า งั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้สั่งสมไว้ซึ่งบุญญานำพาให้จิตของเราโสภีโสภา มันมีความวัฒนาในหัวจิตหัวใจเนี่ยคือมันเจริญขึ้น นะงั้นหน้าที่การงานครอบครัวชีวิตทรัพย์สินทั้งหลายก็มีแต่ความงอกงามไพบูลย์ มันก็ไปตามกันอย่างนี้ งั้นวัดวาอารามใดก็ตามทีที่เขาปฏิบัติในทางหลักธรรมในพระศาสนาเนี่ยเขาก็มั่นคงนะ ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้หวั่นไหวในเรื่องของโลกานะซึ่ง นำพาให้นะปัจจุบันเราเห็นเลยว่านะถ้าดีก็อยู่กันไป ไม่ดีก็เอาไปก็แค่นั้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น งั้นผู้ให้จึงเป็นที่รัก นะเราก็ต้องรู้จักในการฟูมฟัก มาตั้งแต่เยาว์วัยนะโดยเฉพาะลูกหลานเอามาฝึกมาฝนในการเกื้อกูลให้นะก็เสียสละ ข้าวในขันในบาตรของตนเองทั้งท่าน ข้าวในขันที่จะใส่บาตรของตนเองนั้นเนี่ย ได้เสียสละตักข้าวแต่ละทัพพีแต่ละพีโอโมทนาเสียสละเอาออกไป การให้นะแล้วก็ไม่ได้ให้ทั้งหมดหม้อนะ ให้แค่ในขันที่เราแบ่งไว้แล้วไอ้ส่วนที่เหลือก็กินกันไป ส่วนหนึ่งก็เอาไปแจกจ่ายกันนะใจมันก็อิ่มเอมอันนี้ฝึกกันตั้งแต่เยาว์วัย งั้นลูกหลานหลายคนที่ถูกฝึกให้เสียสละเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็เจริญรุ่งเรืองได้ อายุมั่นขวัญยืนหลับตื่นมีความสดใสจะทำมาค้าขายมีทั้งทรัพย์มีทั้งบริวาร คือเรื่องทรัพย์และเรื่องบริวารเนี่ยสำคัญคุณโยมถ้ามีแต่ทรัพย์ไร้บริวาร ก็เหนื่อยนะทำอะไรทำคนเดียวตายคุณโยม ใช่ไหมล่ะ ถ้ามีแต่บริวารไม่มีทรัพย์ลำบากอีกคุณโยมโอ้โหจะเอาที่ไหนจ่ายเขาใช่ไหม นั้นต้องมีทั้งทรัพย์มีทั้งบริวารมันจะเกื้อกูลเราทำให้เราสามารถจะทำอะไรก็รวดเร็ว ราบรื่นเรียบร้อยสำเร็จสมดังที่ปรารถนา งั้นการให้ทานเบิกบานในชีวิตเราจึงได้มีโอกาสได้เกิดความปรีดา เพราะว่ามีทั้งทรัพย์มีทั้งบริวารชวนกันคนนั้นคนนี้ ลูกหลานก็พลอยอนุโมทนาเพราะว่ามันก็ได้ดีทั้งบ้านนะคุณโยม เนี่ยเพราะเราใฝ่ดี งั้นหลายคนหลายท่านที่เป็นผู้ให้เนี่ยอยู่แล้วนะถูกพ่อถูกแม่สอนมาตั้งแต่อยากการก่อนเนี่ย เขาก็จะเจอความสถาพรนะเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ แต่บางคนอัตคัดขัดสนลำบากลำบนยากเย็นแสนเข็ญซะมากมีก็เพราะว่า นะไม่เคยเลยในเรื่องพวกนี้ไม่เคยได้ให้เลยไม่เคยให้ใครมันจะได้ยังไงถูกไหมล่ะ เราให้ความรักเราก็ได้ความรักเราให้ความรู้เราก็ได้ความรู้ ของเหล่านี้มันอยู่ที่เรายิ่งอายุอานามมากแล้วเนี่ย เราไม่ให้ไว้เนี่ยแล้วใครจะมาดูแลเรา มาดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวถามไถ่สทุกข์สุขดิบนะถ้าเราเป็นผู้ตระหนี่ทีเดียวนะ ยกเว้นแต่เราพลาดไปไม่มีวาสนาจะเจอคนกตัญญูนะอันนั้นก็ถือว่าเราก็คงจะเคยทำกรรมไว้ จึงต้องโดดเดี่ยวเดียวดายแม้ให้แล้วก็ยังไม่มีใครรู้คุณค่าของทรัพย์ที่เราให้ไป อันนั้นก็ถือว่าเอาละนะเราก็ทำของเราแล้วก็สบายใจส่วนจะไปหวังพึ่งพาใครก็ไม่จำเป็นนะ แต่ถ้าในทางปกติแล้วเนี่ย นะลูกหลานนะได้รับนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ถึงยามที่ท่านนะเจ็บหัวป่วยไข้ก็ยังไปเที่ยวหา ยังถามไถ่ขัดเหลือสิ่งใดขัดตกบกพร่องสิ่งใดก็นำพา คือตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้เพราะว่า มีลูกหลานคอยช่วยดูแลพัดวีอันนี้เป็นเพราะเราให้ไว้ จึงได้สิ่งนี้ อานิสงส์ในการให้เหมือนพระเราเนี่ย เคยให้ความรู้นะสมัยก่อนลูกศิษย์ลูกหาเนาะมาเรียน เป็นเด็กวัดมาร่ำเรียนเขียนอ่านให้ความรู้ให้ความรักให้ความอบอุ่นให้คุณธรรมปลูกฝังไว้ พอเติบใหญ่ขึ้นมาไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะของบ้านของเมืองก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็กลับมาเชิดชูวัดวารามเชิดชูหลวงพ่อเราครูบาอาจารย์เราให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวไกลมันก็เป็นไปตามความกตัญญูที่ปลูกฝังมา คือได้ดิบได้ดีแล้วก็ไม่ลืมในพระคุณของผู้ที่ให้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ค้ำจุนเรามานะนี่มันเป็นวาสนา ฉะนั้นมันก็แปลตามกันนี้เหมือนญาติโยมเองเนี่ยนะฟังรายการมีความสุขทุกเวลาโยมก็อนุโมทนา ในส่วนของการที่เราพัฒนาวัดวารามหรือแม้กระทั่งอุปถัมภ์รายการเนี่ยโยมก็ต้องมีโอกาสในการได้เกื้อกูลกัน คือไม่ได้ถึงขนาดใจไม้สลายกรรมโอ้โหปล่อยท่านล่มจมล่มสลายท่านหายไปท่านวอดวายคงไม่ได้คิดขนาดนั้น ก็ได้แต่เอามาอนุโมทนาช่วยเหลือเกื้อกูลนะประคับประคองกันไปอุปถัมภ์อุปถัมภ์เท่าที่เรามีกำลังมันก็สุขใจกันอยู่ อันนี้เป็นเรื่องของผู้ให้ นะที่เราได้สั่งสมในการให้ ซึ่งเป็นประโยชน์นะคำว่าทานนี่เป็นบันไดขั้นแรก ที่จะไปสู่ความเป็นมรรคผลนิพพานแต่เราไม่เริ่มต้นจากการให้คุณโยม รักษาศีลแล้วก็ตระหนี่ทีเหนียวยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์ของเรามันไปต่อไม่ได้ นี่เราเริ่มต้นจากการเสียสละในการให้แล้วก็ก้าวขึ้นไปในการรักษาศีลรักษาธรรมนะมันก็ เป็นเส้นทางเดินของเรานั้นพระเจ้าเราเนี่ย อุบัติเกิดขึ้นในโลกนะกว่าจะเป็นพระเจ้าได้นะโอ้คุณโยม ยิ่งพระชาติที่เป็นพระเวสสันดรนะใครมาฟังพระเวสสันดรจะเข้าใจได้ทรงให้ไว้มากมาย นะไม่งั้นแล้วก็นะในการอุบัติเกิดขึ้นเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้นก็ไม่ใช่ง่ายนะ ในพระชาติที่ท่านจะเป็นพระชาติตรัสรู้นั้นทุกอย่างต้องสร้างบารมีมา30 ทัศเราสวดกันนะเราพิจารณาดูเราจะรู้ว่าพระองค์ให้โอ้ เป็นนักให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยฉะนั้นเราเองก็มีโอกาส นะเจริญรอยตามเท่าที่กำลังเท่าที่ความสามารถเราจะมีนะสติปัญญาความรู้ที่เราหามานะเราก็รู้จักแบ่งปันได้งั้นก็ฝากญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มีโอกาส เราก็ดูแลกันไปเกื้อกูลกันไปสิ่งใดที่เราจะประสงค์ไม่เหลือวิสัยเราก็ร่วมกันไว้ ตามสมควร นะวันนี้ก็โมทนาบุญกับญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านที่ได้ เกื้อกูลกันนะทั้งในเรื่องของสถานีที่มั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้ ทั้งในเรื่องของงานต่างๆอีกมากมายนะกิจกรรมที่เราทำในวัดในวาในพัฒนาพื้นที่เนี่ยก็ไม่ใช่น้อยเลยคุณโยมอย่างน้ำหมูกน้ำมันรถรายานพาหนะต่างๆก็มาจากญาติโยมที่เสียสละกันทั้งนั้นงั้นความเสียสละเหล่านี้นั่นแหละจึงเป็นเดชะเป็นตบะเป็นกำลัง กับให้เรานั้นอยู่อย่างด้วยความร่มเย็นเนี่ยอายุมั่นขวัญยืนนะทรัพย์หลั่งไหล กิจการงานใดๆก็ก้าวไกลทุกที่นะรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนเอง เราก็รู้นะได้ยาดีหมอดี ในสิ่งนี้ก็เพราะนะในส่วนของกุศลที่มากมีที่เราทำไว้ มันจึงเกื้อกูลเรากลับคืน นะยังก็ให้ญาติโยมทั้งหลายนะเป็นผู้ใฝ่ดีเป็นผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย ให้มีความสุขมีความเจริญนะให้ประสงค์สิ่งใดที่ไม่เหลือวิสัยก็ให้สำเร็จได้ดังใจปรารถนา กิจการงานที่ทำอยู่ก็ขอให้วัฒนา มีกำไรนะ ในการก้าวหน้านะสติปัญญาความรู้ในการนำพานั้นก็ขอให้เจริญขึ้น นะคือความรู้เนี่ยมันเก่งขึ้นได้ตลอดโยม อย่างภาพเองก็เหมือนกันนะจากไม่เป็นก็ต้องเป็นโยมจากไม่รู้ก็ต้องรู้บางอย่างถ้าเราทุ่มเทดูเราจะรู้ว่ามันก็ทำได้ นี่ก็เหมือนกันงั้นฝากไว้ในทุกๆบุญนะโยมใครจะร่วมบุญในส่วนของ กองทุนทั้งหลายก็เปิดไว้นะถมดินกันก็ทุนละ100เนี่ย100 บาทเท่านั้นก็แจ้งความประสงค์ได้ 0619199149 0619199149 นะก็โมทนาบุญโอนบัญชีธนาคารกรุงเทพออมทรัพย์เลขที่ 040 802 9999 040 802 9999 ก็ร่วมบุญกันตามสมควรแก่โอกาส นะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรม ทุกคนทุกท่านเถิดอายุวันโนสุขังพระหลังขอเจริญพร